ศิลปะสำหรับผมมันก็คือสิ่งที่เราแสดงออกมา ในในชีวิตประจำวันของเราที่เราแสดงออกมาเพราะมันแสดงออกมาจากใจเราใช่ไหมครับความรู้สึกของเราการเพ้นผนัง มันไม่ใช่สิ่งที่ใหม่ ผมคิดว่ามันน่าจะมาก่อนการเพ้นลงบนกระดาษเหมือนเราตอนเด็กที่เราหยิบสีขึ้นมาแล้วก็วาดอยากจะวาดอะไรวาดไปบนผนังแต่การเพ้นผนังที่เรากำลังทำอยู่นะครับเหมือนการเอา ศิลปะ มาสู่สายตาของคนดูคนทั่วไปคนเดินถนนคุณค่าของมันเนี่ยมันก็เท่ากับงาน ศิลปะของศิลปินทุกคนที่เขาทำมาไม่ว่ามันจะราคาร้อยล้านพันล้านหรือหนึ่งบาทนะครับเพราะมันเป็นงานที่เราทำออกมาใช่ไหมครับคุณค่าสำหรับตัวเราอ่ะ มันก็ มันก็มีความสำคัญเท่ากับงานศิลปะของทุกๆคนที่เขาทำมาครับ